เก้า พฤติกรรมที่ทำร้ายไตมีอะไรบ้างฟังโปรบีเลยค่ะ มาดูอย่างแรกเลยค่ะ ทานยาแก้ปวดบ่อยๆค่ะ คือพอปวดปุ๊บเนี่ยนะ เราก็ไม่อยากไปหาหมอด้วย ไม่อยากทนด้วย งั้นเดี๋ยวไปหาซื้อยาทานแล้วกัน ซึ่งยาแก้ปวดเนี่ยนะคะ หรือเขาเรียกกันว่า เอ็นเซด เนี่ย ยาพวกนี้เนี่ยมันไม่มีสเตียรอยด์นะ แต่ว่ามันช่วยลดอาการปวดได้ แล้วก็มันหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ก็เลยทำให้เรารับยากันง่ายๆ มียาเคมีเข้าร่างกายกันบ่อยๆ แล้วยาเนี่ยแหละค่ะ คือทำร้ายไตเลยค่ะ พฤติกรรมที่สองนะคะ ที่ทำร้ายไตนะ คุณก็อาจจะเห็นคนรอบข้างเป็นนะคะ สั่งอาหารมายังไม่ทันจะได้ชิมเลย โอ้โห ราดน้ำปลาพริกกันแบบว่าราดกันใหญ่ ราดกันใหญ่ หรือเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ยังไม่ทันชิมเลย ตักน้ำตาลสองช้อนนะ น้ำปลาสามช้อน น้ำส้มอีกห้าช้อนแล้วแต่นะคะ หารู้ไหมว่าพวกเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่เนี่ยมีโซเดียมสูงมาก และโซเดียมเนี่ยนะคะ เมื่อเข้าไปในร่างกายเยอะๆนะคะ จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และพอเป็นความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักค่ะ พฤติกรรมที่สาม เขาบอกว่าคนที่ชอบทานอาหารแปรรูป ก็จะมีโอกาสที่จะไตเสื่อมสูงมาก พวกอาหารแปรรูปเหล่านั้นเนี่ยคือมีโซเดียมสูงมาก ทำให้ไตทำงานหนัก เพราะว่ามีโซเดียมสูง พฤติกรรมที่สี่นะที่ทำร้ายไตโดยที่ไม่รู้ตัว บางคนนะคะไม่อยากดื่มน้ำเยอะอะ เพราะอะไร เพราะไม่อยากเข้าห้องน้ำ นี่คือพฤติกรรมที่ทำร้ายไตมากๆเลยค่ะ พฤติกรรมที่ห้าก็คือควรจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยอย่างต่ำ หกถึงแปด ชั่วโมง เขาบอก แปด ชั่วโมงเนี่ยมันต้องแบ่งให้กับการพักผ่อนนอนหลับนะคะ มันอาจจะไม่ได้นอน แปด ชั่วโมงเต็มนะ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง พฤติกรรมที่หกค่ะ การที่เราทานเนื้อสัตว์เยอะแล้วเราไม่ทานผักผลไม้ อันนั้นเนี่ยจะมีผลต่อไตค่ะ เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการปรับสมดุลเรื่องกรดด่างของร่างกาย อันนี้ถ้าเกิดเราทานแต่เนื้อสัตว์แล้วเราไม่ค่อยดื่มน้ำเอย ไม่ค่อยทานผักผลไม้เอยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดกรดมากขึ้นในร่างกาย แล้วก็ทำให้ไตทำงานหนัก อุปนิสัยที่เจ็ดเนี่ยก็คือชอบทานขนมหรือชอบทานอะไรก็ตามที่หวานๆน่ะ คือชอบทานอาหารที่มีน้ำตาล คราวนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทานเยอะนะคะ ร่างกายก็สามารถที่จะจัดระบบระเบียบได้ แต่ถ้าเกิดคุณทานน้ำตาลเยอะเกินไป แล้วคุณไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ ไม่ได้ใช้พลังงานเหล่านั้น แล้วพอคุณอ้วนน้ำหนักเกิน คุณก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน แล้วก็มีความดันโลหิตสูงได้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อม อุปนิสัยที่แปดนะคะ ที่ทำร้ายไตเนี่ยก็คือเรื่องสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งสูบบุหรี่ทั้งดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาบอกถ้าดื่มหนักนะ เกินวันละสี่แก้ว ยิ่งจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่าเลย พฤติกรรมที่เก้าคือ นั่งนิ่งนาน คือสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ไปขยับเขยื้อนขยายร่างกายได้นะ ไปบิดขี้เกียจหรือเดินไปห้องน้ำหรือเดินไปดื่มน้ำหรืออะไรเนี่ย เพื่อที่จะให้อวัยวะต่างๆเนี่ยมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะลำไส้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหาหรือไม่มีก็ตาม แต่ว่ากลัวนะคะว่าเออผลเลือดมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอามาปรึกษาบีนะบีมีตัวช่วย คือนอกจากการปรับพฤติกรรม เก้า อย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะ บีมีตัวช่วยด้วยก็เป็นสารอาหารสกัดธรรมชาตินะคะ สองตัวนี้นะ ดูทั้งเรื่องตับเรื่องไตนะ เรื่องหัวใจ เรื่องหลอดเลือด ความดันไขมัน อะไรพวกนี้ ถ้าสนใจอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องผลเลือด แอด คิว อาร์ Code บีมาได้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
You know who made it.